สวัสดีค่ะลูกค้าทุกคนวันนี้นะคะ ร้าน Banana Mint Shop นะคะ ก็จะมารีวิวตัวนี้นะคะ เป็นเซตนะคะหม้อต้มกาแฟบวกกาแฟแล้วก็เป็นแก้วกาแฟด้วยนะคะ ของตุรกีนะคะ เป็นถ้าใครเนี่ยซื้อไปเป็นของฝากของขวัญนะคะ เนี่ยก็คือดีมากเลยนะคะ ก็จะมาในกล่องแบบนี้เลยนะคะ เป็นกล่องของขวัญเลยนะคะ ทุกคนเปิดออกมานะคะ เปิดออกมานะคะ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมี หม้อต้มกาแฟนะคะ ไซส์ใหญ่เลยค่ะลูกค้า ก็ไม่ได้ใหญ่มากค่ะใหญ่ ไซส์ใหญ่ <coughs> ลองเปิดให้ดูค่ะ นี่นะคะ สวยงามนะคะ ลูกค้าค่ะ วัสดุคุณภาพนะคะ ตัวนี้นะคะ มีหม้อต้มตัวนี้นะคะ แล้วก็ <coughs> เป็นแก้วกาแฟนะคะ เป็นแก้วกาแฟแฟตุรกีสำหรับหนึ่งท่านนะคะ นี่นะคะ แก้วกาแฟตุรกีนะคะ สไตล์ออตโตมันเป็นลายปักนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็น ตามสไตล์นะคะ ก็คือว่าเป็นแก้วเซรามิก แล้วก็เป็นตัว ตัวครอบนะคะ ตัวแก้วนะคะ เป็นทองแดงนะคะ ตัวนี้เป็นลายปักนะคะ มาพร้อมกับ นี่ ฝาปิดนะคะ แล้วก็เป็นจานนะคะ สวยงามนะคะลูกค้าค่ะ ก็ประกอบอย่างนี้เนาะ เป็นสไตล์ออตโตมันนะคะตัวนี้ <coughs> แล้วก็ก็จะมีเป็นกาแฟตุรกีนะคะ เป็นกาแฟตุรกี แล้วก็จะมีขวดตัวนี้นะคะ เห็นไหม ขวดตัวนี้ก็จะบรรจุเป็นช็อกโกแลตนะคะ เป็นประมาณช็อกโกแลตเอ่อ Turkish Delight ช็อกโกแลตนะคะตัวนี้ ก็ตัวกาแฟ กาแฟตุรกีนะคะ ของยี่ห้อแมมเมตเอแฟนดินะคะทุกคน ก็นี่นะคะ เซตก็จะประมาณนี้นะคะ เซตนะคะ สามารถซื้อไปเป็นของขวัญของฝากได้นะคะ ลูกค้านี่ แล้วก็มีการ์ดด้วยนะคะ <coughs> การ์ดมาด้วยค่ะ โอเคค่ะ
Wow.